นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออาราธนาบารมี พระพุทธองค์ทรงเป็นประธาน พระแม่ธรณีทรงเป็นสักขีพยาน ขอรวบรวมบารมีที่สะสมบ่มเพาะมา เป็นอำนาจ เป็นกำลัง เป็นพลวปัจจัยในการอธิษฐาน เพื่อการถอดถอนคำอธิษฐาน การบน หรือการประกาศเจตจำนง พันธสัญญาในอดีต ทุกภพชาติที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคำอธิษฐานที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเอาไว้ ด้วยอารมณ์แห่งตัณหา อารมณ์แห่งความโลภที่เกินไป ด้วยอารมณ์แห่งพยาบาทอาฆาตแค้น ด้วยอารมณ์แห่งโมหะ ความหลง อันมิควร ด้วยกระแสคำสาปแช่ง หรือคำอ้อนวอนขอ ด้วยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ตกหล่นณสถานที่แห่งใดก็ดี เคยบนบานณที่แห่งใด ด้วยการกระทำแห่งกาย อามิสสิ่งของวัตถุ ด้วยการกระทำแห่งวาจา ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานคิด ด้วยการตั้งจิตเจตนาอารมณ์แห่งใจ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ข้าพเจ้าขออธิษฐานถึงทุกๆสถานที่ ทุกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ข้าพเจ้ารู้ หรือไม่รู้ก็ดี จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ในเมืองนี้ประเทศไทยนี้ หรือประเทศต่างๆก็ดี คำบนบานศาลกล่าวใด ที่ไม่สำเร็จ หรือลืมแก้ไขแก้บน แก้คำอธิษฐาน แก้คำอ้อนวอน อันเป็นความบีบคั้นดวงจิตณสถานที่นั้น แหล่งพลังงานใดที่เข้าไปกำกับกะเกณฑ์จนมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารเป็นต้น เป็นต้นไม้ เป็นลำธาร ที่เอื้อนเอ่ยออกไปด้วยอารมณ์ ที่รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี เกิดแก่ข้าพเจ้าก็ดี ครอบครัวข้าพเจ้าก็ดี พี่น้องสหายก็ดี คนที่ร่วมทำงานการก็ดี หน้าศาลพระภูมิก็ดี ต้นไม้ใหญ่ ป่าเขาลำเนาไพรก็ดี โลกใบนี้หรือต่างมิติก็ดี ไม่ว่าจะที่แห่งหนใดก็ดี การอธิษฐานจิตอันมิประเสริฐ มิบริสุทธิ์ มิควร คำสาปแช่งใดก็ตาม อันเกิดจากกายวาจาใจ หรือส่วนใดๆ ที่ได้กระทำออกไป เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษ เกิดทุกข์ มิได้ก่อประโยชน์ แต่ก่อให้เกิดการเบียดเบียนชิงชัง ก่อภัย ตั้งแต่อดีตชาติ หรือปัจจุบันชาติก็ดี มิตินี้หรือมิติใดๆก็ดี ต่อเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องซ้าย เบื้องขวา เบื้องหน้า หรือเบื้องหลัง ทุกห้วงมิติและกาลเวลา ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐาน อันไม่บริสุทธิ์เหล่านั้น หรือคำสาปแช่งด้วยอารมณ์นั้นๆ ข้าพเจ้าขอถอดถอนทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจิตตกหล่นใดแห่งข้าพเจ้าเหล่านั้น ที่หลุดมาแล้วจากคำอธิษฐาน จากคำสาปแช่ง จากการหลงลืมใดๆก็ตาม ขอให้กลับมาหลอมรวมในจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ โดยอิสระ โดยเสรี ตามแต่จิตเหล่านั้นที่ตกหล่นอยู่ ต้องการกลับคืน หากจิตเหล่าใดมิต้องการกลับคืน มิต้องการหลอมรวม ข้าพเจ้าขออธิษฐานให้จิตเหล่านั้นเป็นอิสระอย่างที่ควรเป็น ข้าพเจ้า ปัจจุบันคือ หากข้าพเจ้าได้เคยอธิษฐานไว้ด้วยสิ่งใดก็ตาม ที่อธิษฐานไว้ด้วยอารมณ์ของความโกรธ ด้วยอารมณ์ของความใคร่ ด้วยอารมณ์ของความโลภ ด้วยอารมณ์ของความหลง และคำอธิษฐานนั้นเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนทวยเทพ เบียดเบียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือทำให้ไปสู่ภาวะจิตตกหล่น ความคั่งค้าง ขัดต่อความดำเนินไปสู่ความรู้แจ้ง การตื่นรู้เป็นไปไม่ได้ ข้าพเจ้าขออธิษฐานถอดถอนทุกๆคำขอเหล่านั้น ขอให้เหลือเพียงคำขออันเป็นมิตร คำขออันเป็นไปด้วยรักที่บริสุทธิ์ คำขอที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นสู่การตื่นรู้แจ้ง การกระทำใด วาจาใด ความรู้สึกจิตใจใด ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อทวยเทพเบื้องบน หรือต่อท่านทั้งหลาย ทุกๆสรรพสิ่ง ขอท่านทั้งหลายทุกๆพระองค์ ได้โปรดอดโทษ งดโทษ อโหสิกรรม ต่อโทษเหล่านั้นแห่งข้าพเจ้าด้วยเถิด และวาระใดที่สรรพสิ่งใดได้กระทำแก่ข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอคำอธิษฐาน คำบน คำกล่าวเหล่าใด ให้เหลือไว้เพียงคำอธิษฐาน อันไปสู่ชีวิตที่ดี อันไปสู่ชีวิตแห่งการรู้แจ้ง สู่ชีวิตแห่งการตื่นรู้ ข้าพเจ้าขอเหลือเพียงคำอธิษฐานเหล่านั้น จิตที่ตั้งมั่นเหล่านั้น ขอให้การตั้งมั่นสู่การแจ่มแจ้งแทงตลอด ให้เกิดปัญญาญาณถึงความบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขออธิษฐานถึงความบริสุทธิ์จริงแท้สู่ความสุขนิรันดร์ หากข้าพเจ้ายังไม่ถึง ขอให้เจริญในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ท้ายที่สุดคือนิพพานสมบัติ หรืออ้อมกอดของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด สู่สรณะ ที่พึ่ง ที่ระลึกสูงสุด แห่งข้าพเจ้า แห่งจิตวิญญาณของข้าพเจ้า แห่งกายนี้ แห่งวาจานี้ แห่งจิตใจนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ขอขมาต่อทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอขมาต่อทุกทวยเทพ ขอขมาต่อทุกคำบน คำกล่าวที่บีบเค้นที่ทำให้ท่านเดือดร้อน และถ้าคำอธิษฐานอันเป็นพรอันประเสริฐอันจะเกิดแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมทุกๆคำอธิษฐานที่ดีเหล่านั้น ข้าพเจ้าขอน้อมรับพรอันประเสริฐเหล่านั้น ด้วยจิตอันตั้งมั่นที่ดี โดยเร็วฉับพลันทันทีเทอญ ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเคยเกิดในมิติภพใด ที่แห่งใด ศาสนาความเชื่อเหล่าใด ห้วงเวลาวาระใด ด้วยการกระทำวาจาใดๆก็ตาม และหากจิตวิญญาณเหล่านั้นจะดำเนินไปผิดทาง ดำเนินไปสู่ทางโลภ ทางโกรธ ทางหลงจนเกินไป จนเบียดเบียนตัวเอง และผู้อื่นจนเกินไป ข้าพเจ้าขอถอดถอนความตั้งใจเหล่านั้น ขอให้เหลือความตั้งใจ คำอธิษฐาน หากจะเป็นรักก็ให้เป็นรักบริสุทธิ์ หากจะได้มาก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ หากจะบรรลุสำเร็จไปก็ให้เป็นไปด้วยกัลยาณมิตร สู่การตื่นรู้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ คำอธิษฐานเหล่าใดที่ข้าพเจ้าลืมแก้บน หรืออาจจะไม่สำเร็จที่ตั้งประสงค์เอาไว้ ก็ขอถอนคำอธิษฐานนั้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บนบานศาลกล่าว ขอเอาไว้เหล่านั้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งอนาคตที่จะหลงลืมไป หรืออดีตกาลทั้งหลาย ทั้งที่ระลึกได้ ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอถอดถอนตั้งแต่บัดนี้ อย่าได้ก่อเป็นเหตุ เป็นเพศเป็นภัย เป็นปัญหาใดๆ ขอถอดถอนคำมั่น คำประกาศ พันธสัญญา พันธกิจใดๆ ในภารกิจ ธุรกิจ องค์กร ทีมใดที่ไม่ได้สืบต่อ เพราะเลิกกระทำธุรกิจหรือองค์กรนั้น และจบกิจกลางคัน หมดวาระฉับพลันเป็นเหตุ ขอถอดถอนคำสัญญาคำประกาศเหล่านั้นจบเป็นโมฆะเช่นกัน และขอถอดถอนจิตตกหล่นที่เคยให้ดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเจ้าพิธีใดๆ เพื่อการสืบชะตาหรือแก้กรรม ลดทุกข์ใดในอดีต แต่ปัจจุบันวาระจิตเปลี่ยนไป วาระเหล่านั้น โครงข่ายมนต์เหล่านั้น กลับเป็นอุปสรรคต่อจิตวิวัฒน์สู่ความบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าและวงศ์ตระกูล ขอถอดถอนเป็นอิสระจากโครงข่ายมนต์เหล่านั้น อยู่กับปัจจุบันธรรม อันเป็นอิสระสู่การรู้แจ้งต่อไป ขออธิษฐานถอดถอนสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ขอถอดถอน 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 ณถอด โมถอน พุทธร ทาเคลื่อน ยะหลุดเลื่อนออกจากธาตุทั้งสี่ อย่างเปิดเผยด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอคำอธิษฐานถอดถอนทั้งหลาย พึงเป็นผลสำเร็จ เป็นผลสำเร็จ เป็นผลสำเร็จด้วยเทอญ